สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาเจอกับครูเบ้นคนเดิมนะครับ จากคาบที่แล้วนะครับ เราได้เรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละไปนะครับ วันนี้เราก็จะอยู่เรื่องเดิมนะครับ แต่ว่าจะมาเจอโจทย์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะครับ ออมสินสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 80% ของคะแนนเต็ม ครูเคยบอกทริคเล็กๆน้อยๆไปแล้วเนาะว่า เจอคำว่าของเมื่อไหร่เนี่ย ให้นึกว่าเป็นการคูณเนาะ ถ้าวิชานี้คะแนนเต็ม 30 คะแนน ออมสินสอบได้กี่คะแนน ข้อนี้ง่ายมากเลยนักเรียน โจทย์ว่าไงเราทำไปตามนั้นเลยนะครับ วิธีทำก็คือ ออมสินสอบวิชาคณิตได้ 80% ของคะแนนเต็ม ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือคะแนนเต็มมันเท่าไหร่ล่ะ โจทย์ได้บอกไหมนักเรียน บอกก็คือ 30 คะแนน ดังนั้นก็คือ 80% คูณ 30 นั่นเอง เพราะอันนี้มันเป็นคำว่าของใช่ไหมครับ ของก็คือคูณกับอะไรคะแนนเต็ม ดังนั้นออมสินสอบได้ 80% คูณ 30 ก็คือเศษ 80 ส่วน 100 คูณ 30 ลองคิดเลขกันดูนะนักเรียน 0 ตัด 0 หรือว่า 100 หารด้วย 10 30 หารด้วย 10 นั่นแหละ ทีนี้เหลือ 10 ใช่ไหมก็ 10 หารด้วย 10 ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับนักเรียน 8 คูณ 3 ก็ได้ 8 3 24 ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 24 คะแนนเลย ง่ายไหมนักเรียน ง่ายมากเลยเนาะ ทีนี้ถ้านักเรียนมีเครื่องคิดเลข ลองกดกันดูนะครับ หา 80% ของคะแนนเต็ม 30 คะแนนก็คือ 30 คูณ 80% ก็จะได้เครื่องคิดเลขมันจะคิดออกมาได้ 24 เนาะ ทีนี้ครูถามว่าครูจำเป็นต้องเอา 30 ขึ้นก่อนไหม ติ๊กตอก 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 ไม่จำเป็นเนาะ เพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่ ครูจะกดเครื่องคิดเลขโดยการที่เอา 80% ก็ขึ้นก่อนแล้วคูณด้วย 30 ก็ได้เนาะ ค่ามันเท่ากันนะ ลองไปทำดูกันนะครับ ข้อนี้ง่ายๆเนาะ มาดูข้อต่อไปเลยนะนักเรียน โจทย์ก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะครับ ปีนี้บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้น 40% โน้ตไว้เนาะ เพิ่มขึ้นแสดงว่า มันต้องมากกว่าครั้งที่แล้วใช่ไหมของเจอของทำไม ของก็คือการคูณ รายได้ปีที่แล้ว อ่านถึงตรงนี้รู้เลยว่าต้องบอกว่ารายได้ปีที่แล้วเนี่ยเท่าไหร่ ลองอ่านต่อปีที่แล้วมีรายได้ 890,000 บาทเห็นไหมครูบอกแล้วว่า มันต้องบอกจริงๆเพราะว่า มันเป็นข้อมูลที่ต้องมีเนาะ เขาถามว่า ปีนี้มีรายได้กี่บาท อ้าวทำยังไงดีล่ะดังนั้นเราต้องหาก่อนเนาะว่าปีนี้ รายได้เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ แล้วเอาไปบวกกับรายได้ปีที่แล้วเราก็จะรู้ว่าปีนี้มีรายได้กี่บาท วิธีทำก็ดังนี้เลยนะครับนักเรียน ปีนี้บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้น 40% ของรายได้ปีที่แล้ว ถามว่าปีที่แล้วมีรายได้เท่าไหร่ครับ 890,000 บาท แสดงว่าปีนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็คือ 40% คูณ ของใช่ไหมของรายได้ปีที่แล้วก็คือคูณรายได้ก็คือ 890,000 ทีนี้ 40% ก็คือเศษ 40 ส่วน 100 คูณกับ 890,000 ลอง หารดูกันดูนะครับ100 หารอันนี้ได้เท่าไหร่ครับหารจำนวนนี้ เหลือ 8,900 แสดงว่า 40 คูณ 8,900 ลองไปคิดเลขกันดูนะครับนักเรียนจะได้ 356,000 บาท ดังนั้นเขาถามว่า ปีนี้มีรายได้เท่าไหร่ สิ่งที่เราคิดได้บรรทัดนี้เนี่ยคือรายได้ที่เพิ่มขึ้นแต่เราต้องการรายได้ ของปีนี้ดังนั้นเราต้องไปบวกกับรายได้ปีที่แล้วนะครับดังนั้นปีนี้มีรายได้ 890,000 บวกกับอีกสิ่งที่เราค่าที่เราคิดได้นะครับก็คือ 356,000 ก็จะได้ 1,246,000 ตอบเลยนะครับ นักเรียนก็สามารถเช็คคำตอบได้โดยการกดเครื่องคิดเลขเนาะ ก็คือ 40% ของรายได้ 890,000 ก็คือ 40 เศษ 40 ส่วน 100 หรือว่า 40% คูณ 890,000 ดังนั้นสิ่งที่ เห็นนี่สามารถสลับได้ไหมนักเรียนได้เหมือนกันนะครับสามารถเอา 40ครูแก้ก่อนเนาะ40 ขึ้นได้ 40% คูณกับ 890,000 นะครับค่าออกมาก็จะได้ เท่าไหร่ 356,000 ไปบวกกับรายได้ปีที่แล้วก็จะได้ 1,246,000 ดังนั้นคำตอบทำไมครับเท่ากันก็ถูกต้องเนาะเห็นไหมนักเรียนไม่ยากเลย ลองดูข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ข้อที่ 3 นะครับ ปีนี้ปริมาณการส่งออกสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ลดลงจากปีที่แล้ว 8% ลดลงทำไมครับ หมายความว่าอะไร มันน้อยลงเนาะจากปีที่แล้ว 8% ถ้าปีที่แล้วบริษัทนี้ส่งออกสินค้า 5,200 ตัน ปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องวางแผนเลยเนาะก็คือแสดงว่าเราต้องหาก่อนว่าปีนี้เนี่ย การส่งออกสินค้าเนี่ยมันลดลงเท่าไหร่ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือ ปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าเท่าไหร่ ต้องไปลบออกจากปีที่แล้วเนาะทีนี้วิธีทำก็ดังนี้เลยนะครับนักเรียน ปีนี้ปริมาณการส่งออกสินค้าของบริษัทลดลงจากปีที่แล้ว 8% แสดงว่าเราต้องรู้ว่าปีที่แล้วเนี่ยมันส่งออกเท่าไหร่ ซึ่งโจทย์บอกมาไหมนักเรียน บอกก็คือปีแล้วส่งออก 5,200 ตัน เขาบอกว่าปีนี้ส่งออกสินค้าลดลง ก็คือลดลง 8% ใช่ไหม ก็คือเศษ8ส่วน100คูณกับ การส่งออกปีที่แล้วก็คือ 5,200 100 หารก็จะได้ 8 คูณกับ 52 ค่าออกมาจะได้ 416 ใช่ไหมครับ ดังนั้น เพื่อที่จะหาว่าปีนี้เนี่ยบริษัทส่งออกสินค้าเท่าไหร่ ดังนั้นจึงต้องเอาของปีที่แล้วมาลบของปีนี้ เพราะมันบอกว่าลดลงเนาะ ดังนั้นปีนี้บริษัทส่งออกสินค้า 5,200 ลบ 416 ก็จะได้เท่าไหร่ครับนักเรียน 4,784 ถ้าใครคิดไม่ออกลองไปตั้ง ลบกันดูเนาะ ก็คือ 5,200 ลบเท่าไหร่ครับ 416 ลองไปตั้งกันดูเนาะว่า ค่าออกมาเท่าไหร่ ซึ่งมันก็ตอบเท่านี้แหละนักเรียน 4,784 ลองกดด้วยโดยใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ก็คือ หา 8% ของปริมาณการส่งออก 5,200 ตัน ก็คือ 5,200 คูณ 8% หรือ 8% ครูเขียนเลข 8 ให้สวยๆเนาะ หรือ 8% คูณเท่าไหร่ครับ 5,200 เข้ามาก็ได้เท่ากันนักเรียนก็คือ ได้เท่าไหร่ ได้ 416 ไปลบจากปีที่แล้วก็ 5,200 ลบ 416 ก็ได้ออกมาเป็น 4,784 คำตอบทำไมครับ เท่ากันดังนั้นถูกต้องเนาะ นักเรียนลองไปทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลยเนาะ วันนี้ง่ายมาก เก่งมากเลยครับทุกคน